แลนด์มาร์คใหม่สุดว้าว พระใหญ่ไดบุตสึจังหวัดลำปาง ณ วัดพระธาตุดอยพระยาน ก่อนชมคลิปทุกครั้งอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรา หากใครเลือกเดินทางมายังจังหวัดลำปางในช่วงนี้แล้วก็ขอบอกเลยว่าต้องไม่พลาดมาเยือน วัดพระธาตุดอยพระยาน ในอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง วัดงามบนยอดดอยพระยาน ซึ่งนอกจากตัววัดจะมีความงดงามเป็นอย่างยิ่งแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถมาชมพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกยามเช้าได้ที่นี่อีกด้วย และคลิปนี้ทางช่องของเราจะพามาดูแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่ทำเอาหลายคนต้องขยี้ตาเมื่อได้เห็น นั่นก็คือ พระพุทธรูปไดบุตสึองค์ใหญ่โดดเด่นอยู่บนยอดเขา ราวกับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็มิปานสำหรับประวัติของวัดพระธาตุดอยพระยานนั้น แต่เดิมบนยอดเขาก็มีเพียงซากอิฐปลักหักพังมานานหลายชั่วอายุคน ชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ลี้ลับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2445 ก็ได้มีการสร้างองค์พระธาตุขึ้นบนยอดเขา เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในแถบนั้นสืบมา จากนั้นในปีพ.ศ. 2496 พระครูปัญญาวุฒิคุณ หรือหลวงพ่อปัญญาเจ้าวาดวัดนาคตหลวงเป็นผู้นำพระสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชนขึ้นมาบูรณะองค์พระธาตุรวมทั้งปรับปรุงสถานที่โดยรอบๆให้สะดวกแก่การประกอบพิธีบูชาพระธาตุจนเกิดเป็นประเพณีขึ้นดอยพระยานบูชาพระธาตุปีละครั้ง แต่ระหว่างนั้นก็ยังไม่มีพระสงฆ์ขึ้นมาจำพรรษาและยังไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆเพิ่มเติมจวบจนพ.ศ. 2551 พระอาจารย์พรชัยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยพระยานและพระอาจารย์ปิยพงศ์พระภิกษุสหธรรมิกชาวบ้านนาคตได้ขึ้นมาสำรวจบนดอยพระยานเป็นครั้งแรกได้พบองค์พระธาตุสีขาวยอดพระธาตุบุแผ่นทองจังโก้มีบ่อน้ำและศาลาบำเพ็ญกุศลหลังเล็กสองหลังและหลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2552 จึงได้มีการบูรณะก่อสร้างวัดพระธาตุดอยพระยานครั้งใหญ่จนสำเร็จงดงามอย่างที่เห็นในวันนี้และวันนี้แอดมินของช่อง Pen-Ta-Hug และคณะก็ได้มาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล ส่วนนักท่องเที่ยวก็นิยมมาที่วัดพระธาตุดอยพระยานกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเพื่อมารอชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า โดยสามารถขับรถขึ้นมาบนเขามาจอดยังวัดด้านบนก็ได้ หรือจะเดินเท้าผ่านบันไดนาคตรงขึ้นมายังตัววิหารก็ได้เช่นกัน เมื่อผ่านซุ้มประตูโขงที่ต่อเนื่องกับบันไดนาคเข้ามาแล้ว จะพบกับลานด้านหน้าวิหารที่ผู้คนมายืนถ่ายรูปชมวิวกัน จากลานด้านหน้าก็มีบันไดนาคที่ทอดตัวขึ้นไปยังพระวิหารพระพุทธเจ้า องค์ปฐมวิหารหลังเล็กแต่สร้างได้สมส่วนงดงามยิ่งนักภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนามว่าสมเด็จพระพุทธสิขีทศพลญาณพิชิตมารวิกรมปฐมสัมมาสัมโพธิญาณศรีพระยานบรรพตประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วสีทองอลามภายในวิหารยังประดับด้วยงานแกะสลักปิดทองที่งดงามอ่อนช้อยโดยเฉพาะชิ้นงานแกะสลักเหนือบานประตูฝั่งตรงกันข้ามกับพระประธานที่เป็นรูปพญานาคกวัดเกลียวรอบองค์พระธาตุสีขาวนั้นก็ถือได้ว่าวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่งเมื่อกราบพระประธานเรียบร้อยเดินออกมาด้านหลังจะพบกับความงามอีกหนึ่งอย่างของพระวิหารนั่นก็คือลวดลายของต้นโพสีทองที่วาดลงบนตัววิหารที่มีพื้นสีดำทำให้ต้นโพลอยเด่นอย่างสวยงามและที่อยู่ด้านหลังของพระวิหารก็คือองค์พระธาตุเจดีย์สีขาวที่มีปรียอดและฉัตรสีทองหรือก็คือองค์พระธาตุดอยพยานที่มีมาตั้งแต่เดิมนั่นเองเมื่อเราก้มกราบสักการะองค์พระธาตุเรียบร้อยแล้วเดินลงบันไดมาก็จะพบกับศาลาเฉลิมพระเกียรติและศาลาพระเจ้าห้าพระองค์และบริเวณที่เป็นกุฏิพระสงฆ์และหากมองไปไกลๆเบื้องหลังก็จะมองเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระไตรบุตรสึขนาดหน้าตัก 14 เมตรเนื้อทองแดงประดิษฐานโดดเด่นอยู่บนเนินเขาที่ต่อเนื่องกันพระพุทธรูปไดบุตสึหรือหลวงพ่อโตนี้ลักษณะคล้ายกับพระไดบุตสึแห่งวัดโคโตคุเมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่นโดยเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางสมาธิห่มจีวรคลุมแบบเปิดพระอุระแบบสมดุลพระพักตร์โน้มไปด้านหน้าพระเนตรมองต่ำการก่อสร้างพระไตรบุตรสึแห่งลำปางนี้เริ่มต้นขึ้นในราวปีพ.ศ. 2562 โดยองค์พระเพิ่งสร้างสำเร็จเรียบร้อยเมื่อไม่นานมานี้และที่เห็นองค์พระพุทธรูปเป็นสีฟ้าออกฟ้าอมเขียวก็เกิดจากสนิมทองแดงหรือการทำปฏิกิริยาทางเคมีของทองแดงกับสภาพอากาศนั่นเององค์หลวงพ่อไดบุตสึตั้งโดดเด่นท่ามกลางป่าเขียวขจีของดอยพระยานหลายๆคนที่ได้ไปเยือนและถ่ายรูปมาต่างบอกว่าบรรยากาศราวกับอยู่ในประเทศญี่ปุ่นและเชื่อแน่ว่าหน้าหนาวนี้ที่ใครๆต่างก็อยากเดินทางท่องเที่ยวมารับลมหนาวทางภาคเหนือต้องเลือกจังหวัดลำปางและพระธาตุดอยพยานเป็นจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอนสำหรับวัดพระธาตุดอยพระยานนั้นตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางจากตัวเมืองลำปางใช้เส้นทางบนถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลข 1 เมื่อมาถึงแยกแม่ทะให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนแม่ทะลำปางก็คือทางหลวงหมายเลข 1036 เมื่อถึงบ้านแม่ปุงให้เลี้ยวขวาตามป้ายมายังป่าตันวิ่งตามป้ายบอกทางมายังวัดพระธาตุดอยพระยานจากตัวเมืองลำปางใช้เวลาราว 30-40 นาทีขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมทางช่อง Pen-Ta-Hug นิวส์อยู่ในเครือ MGR ออนไลน์และช่อง News One